Samsung Galaxy A สิบห้า และ Galaxy A ยี่สิบห้า เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ครบทุกจบในเรื่องเดียว จอสวยชัด Super AMOLED ให้แรมมาแปดกิกครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนะครับ Samsung ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่อย่าง Galaxy A สิบห้า Series และ Galaxy A ยี่สิบห้า Series ใหม่ล่าสุด โดยให้คอนเซปต์ว่าจบทุกเรื่องในเรื่องของความเร็วนะครับ ให้แรมมาถึงแปดกิก และมาพร้อมกับหน้าจอสวยชัดแบบ Super AMOLED ด้วย Samsung Galaxy A Series มาถึง สอง รุ่นนะครับ มาพร้อมกับเวอร์ชัน แอล ที อี และเวอร์ชัน ห้าจี ในส่วนของ Galaxy A สิบห้า และ Galaxy A ยี่สิบห้า เวอร์ชัน ห้าจี ต้อนรับปีนี้เลยนะครับ ในรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานนะครับ ก็จะมีหน่วยประมวลผลที่เป็น Octa Core ที่มีการอัปเกรดใหม่ขึ้นมานะครับ ในส่วนของ Galaxy A ยี่สิบห้า ห้าจี ก็จะใช้ชิปเซ็ตเป็น Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ ที่ผลิตบนเทคโนโลยี ห้า นาโนเมตรครับ Galaxy A สิบห้า มีในส่วนของ ห้าจี เพิ่มมาอีกหนึ่งรุ่นให้ได้เลือกด้วยนะครับ ในส่วนของ RAM เนี่ยสูงสุดไปยันที่แปดกิก ส่วน ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก ไปจนถึง สองร้อยห้าสิบหกกิก สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ถึงหนึ่งเทราไบต์เลยทีเดียวนะครับ เรื่องของกล้องก็ถือว่าให้มาครบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้องที่มี โอ ไอ เอส กันสั่นเข้ามาความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ใน Galaxy A ยี่สิบห้า ก็ถือว่าดี แถมมีกล้องมุมกว้าง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล แล้วก็ Macro สอง ล้านพิกเซลด้วย ในส่วนของหน้าจอเป็น Super AMOLED ครับ ตรงนี้ตอบสนองต่อการใช้งานให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น โดยรวมนะครับ สองมือถือรุ่นนี้เนี่ยที่เปิดตัวมานะครับ อย่าง Galaxy A สิบห้า ห้าจี เนี่ยในราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่น แรม แปดกิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ และก็จะมีในเวอร์ชัน แอล ที อี รุ่นธรรมดาก็คือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จำหน่ายเฉพาะทางออนไลน์ Shopee Lazada แล้วก็ Samsung eShop อะไรเนี่ยนะ ต่อไป Galaxy A ยี่สิบห้า ห้าจี จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวางจำหน่ายทางออนไลน์เหมือนกันก็คือ Samsung แล้วก็ Shopee Lazada ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าหากเพื่อนคนไหนสนใจก็ลองไปจับจองเครื่องจริงนะครับ แล้วไปลองเล่นดูก่อนได้ก่อนตัดสินใจซื้อครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย